เกือบตกนะเฟ้ย เกือบตกเราต้องเอา cobblestone ดีกว่า โอเค ขุดไว้ cobblestone ไปบ้างก็ได้นะ เพื่อการดี ในสังคม เกี่ยวอะไรวะเนี่ย ขุดไปอีก ขุดไปอีก นี่ เอาเถอะแหละ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวเรามาขุด กันต่อ ตอนนี้มีแต่ sandstone นี่เป็นทางลง เดี๋ยว ระวัง ระวัง ระวังนะเนี่ย เป็นทางซับซ้อนนะเนี่ยถ้ำนี้ บอกแล้วเราจะมารอบเดียว เอาให้มันเสร็จไปเลย เดี๋ยว โอเค ปักทอดให้หมด เดี๋ยวค่อยวนกลับไปปัก เอ้ย วนกลับไปขุดอีก ชอบพูดผิดตลอด